ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับ กับผมวรวุฒิ ถาวรสาลีเนาะ ขอรายงานตัว เดี๋ยวผมก็จะประมวล ภาพเหตุการณ์บรรยากาศการ ปลูกยูคา ในพื้นที่ตอเก่า นะครับผม อันดับแรกผมก็จะใช้ ผานหก ไถพนมเข้าแบบนี้นะครับผม ใช้ผานหก ตรงกลางก็จะเป็นหญ้าเขียวๆนั่นก็เป็นตอยูคา เป็นตอยูคาตัดมา5ตอแล้วนะครับของเกษตรกร พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องกลุ่มอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็จะ ใช้ผานสาม ไถศาสตร์ซ้ายขวานะครับผม ตามภาพเลยนะครับตามคลิปเลย ฝนตกไถกำลังดี วิ่งไปกลับนะครับผานสามไถให้เข้าลึกที่สุด ให้ดินมันสาดกบตอให้เยอะที่สุดนะครับ นี่อย่างนี้นะครับเอาให้ สาดให้ถึงที่สุด นะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นะครับตั้งผานนิ่งนิ่งหน่อยเนาะ ผานคัดท้ายนิ่งๆ ดึงขวาเยอะๆนะครับดึงโซ่มาข้างขวาเยอะๆนี่ฉีดยาไปแล้วนะครับก่อนที่เราจะปลูกเราต้องฉีดยากำจัดตอกำจัดวัชพืชก่อน ทุกท่านทุกท่าน นะ สภาพก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ เวลาปลูกเราก็จะปลูกด้านข้างแบบนี้แหละ นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ พอไถพนมออกมาแล้ว สาดเข้าไปในตอเลยนะครับวิ่งซ้ายขวา จะอุปสรรคอย่างไงเราก็ต้องสู้นะครับชาวสวนยูคา เป็นการขึ้นกล้าเพื่อจะ นำไปปลูก นะครับวันนี้เลิกดีแล้ว ได้เลิกได้ยามดี ก็จะไปปลูกให้แล้ว34 ไร่ พื้นที่ตอเก่า ใช้กล้ายูคาลิปตัส 13,000 ต้น นะครับผม ดูบรรยากาศเนาะ ดูไปเรื่อยๆเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยทำเนาะคนที่ชำนาญแล้วก็แล้วไปนะครับ มีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะผมก็ไม่ใช่ว่า จะทำถูกหรือว่าทำรู้ไปซะทุกอย่างนะครับ นี่เป็นสไตล์ของผม นะครับผม เป็นการปลูกตามสไตล์ของผมเลย ดินกำลังดีนะครับฝนตกไม่แรงไม่เละไม่แฉะเท่าไหร่เดินก็สบาย เนี่ยเป็นก้าเกรด A K7 นะครับ ตอเก่าก็เป็น K7 เกษตรกรโละออก เขาก็ให้ผม เป็นคนจัดการในแปลงให้เขา ไม่ว่าจะไถฉีดยา สั่งกล้า นำคนงานไปปลูกเนาะ คนงาน20 คน ก็คงจะเสร็จนะครับวันเดียวเสร็จ หญ้ามันก็จะตายไม่หมดหรอกไอตอยูคาเนี่ยแต่หญ้ามันจะตายอยู่ มันตายไปหน้า อันนี้มันฉีดได้แค่ประมาณ อาทิตย์เดียว มันก็มีอาการแล้วล่ะเหลืองๆ หญ้าบางชนิดก็ตายไปแล้ว นี่ครับเราก็ปลูกข้างๆตอเก่าแบบนี้แหละ บนขี้ไถที่เราสาดเข้าไป นะครับปลูกข้างเดียวนะครับปลูกข้างเดียวให้เหมือนกันทั้งแปลง ปลูกร่องข้างซ้ายก็คือร่องข้างซ้ายนะครับผม สวยงามสวยงาม อีกประมาณ1 เดือนประมาณ1 เดือนนี่ เอาปุ๋ยไปอ่อยๆสูตร15ผสมยูเรียก็ได้ หรือว่า16-88ผสมยูเรียก็ได้ ใส่น้อยๆนะครับขอบคุณมากครับคลิปนี้การปลูกยูคา